รายการค้าวันที่ 5 มกราคมนะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระอินวอยซ์ขายยกมาต้นงวด เลขที่อ้างอิง 99801 จากบริษัทโสภณซักฟอกจำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 เลขที่ 4481234 ลงวันที่ 15 มกราคม 60 รับชำระเต็มจำนวนค่ะ เราจะทำการบันทึกบัญชีนะคะ โดยไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ใบเสร็จสินค้า RI ค่ะ เล่มเอกสารนะคะ เราจะใช้ 0001 ค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันนิ่งข้อมูลให้โดยอัตโนมัตินะคะ วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 05/01/60 ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เครื่องจะแสดงรายชื่อลูกค้ามาให้เราเลือกนะคะ ในที่นี้เราก็จะเลือกบริษัทโสภณซักฟอกค่ะ มาที่รายการ Invoice สินค้านะคะ คอลัมน์ท้ายนะคะ เราก็จะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก SI นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ค่ะ เล่มเอกสารนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกรหัส 0001 นะคะ เลขที่ค่ะ ใส่จุดแล้วก็ Enter เหมือนเดิมค่ะ เราจะเลือกเลขที่ 0001 นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาที่รายการรับนะคะ ใส่จุดตรงคอลัมน์แรกนะคะ เครื่องจะให้เราบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำนะคะ ประเภทของเอกสารธนาคารนะคะ เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เป็น CL นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ เลขที่เช็คนะคะ 4481234 ค่ะ วันที่เช็คนะคะ เป็นวันที่ 15/01/60 ค่ะ รหัสธนาคารนะคะ เป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็ใส่ K แล้วก็กด Enter ค่ะ KTB นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ สาขาพระราม 4 ค่ะ มูลค่าเช็คนะคะ 25,000 บาท รับชำระในใบเสร็จนี้เต็มจำนวนนะคะ ก็คือ 25,000 บาทค่ะ จากนั้นก็กด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ จะกลับมาที่หน้าจอเอกสารธนาคารนะคะ ในที่นี้เรามีเพียงรายการเดียวนะคะ ก็กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้เรานะคะ เป็นการเชื่อมโยงจากระบบลูกหนี้ไปยังระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ลงบัญชีที่ voucher เลขที่ SC60010002 ค่ะ บันทึกบัญชีอัตโนมัติโดยเดบิต เช็ครับรอนำฝาก 25,000 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 25,000 บาทนะคะ จากนั้นเราก็กด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เราจะไม่ทำรายการต่อแล้วนะคะ แล้วก็กด F10 เพื่อออกได้เลยค่ะ